สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ บูนสามวามาเปิดแบ่งปันนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วปีหนึ่งเก้านะครับพิมพ์จิ๋ว หรือเรียกว่าพิมพ์เล็กหรือพิมพ์จิ๋วเนี่ยนะครับเพราะขนาดเล็กกว่าเหรียญบาทอีกนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบ ที่ผสมผงเก่าหลวงพ่อแก้วทุกองค์นะครับก็มีทั้งสีเหลืองสีขาว จะเป็นเหลืองหรือขาวเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีสีเขียวสีแดงนะครับมีด้วยกันสามสี วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นเองค่าส่งหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามี แบบไหนมีเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ มีองค์นึงเนี่ยโอ้โหคราบปลวกขึ้นเลยนะครับเนี่ยองค์แรก คราบปลวกขึ้น นะครับก็แสดงถึงความเก่านะครับของ เนื้อหาเนี่ย ไม่ไม่ใช่ของใหม่นะครับปีหนึ่งเก้าเนี่ย หลวงปู่โต๊ะมาปลุกเสกด้วยนะครับเพราะว่า หลวงเจ้าคุณท่านเจ้าคุณวิเชียรเนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ ท่านก็จะนิมนต์พระเกจิ ร่วมสมัยนะครับ ในปีหนึ่งเก้าเนี่ยก็มี หลวงปู่โต๊ะเนี่ยยังดำรงขันอยู่ยังมี นะครับท่านก็นิมนต์มาด้วยแล้วก็ มีพระอาจารย์ที่อยู่ทางระยองทางชลบุรีภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมาร่วมพิธีด้วยหลายรูปนะครับ เป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบอันนี้มีคราบปลวกจับนะครับ เรามาดูองค์นี้กันบ้างนะครับ นะครับเนื้อหาก็จัดแล้วนะครับเนื้อหาเก่าทีเดียว จัดนะครับเนื้อจัดเนื้อมันเพราะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีขอบ เรียบนะครับด้านข้างเนี่ย มีบล็อกพิมพ์แล้วก็มีการกด แม่พิมพ์หลังแบบด้านหลังก็ส่วนใหญ่ปิดตาหลวงพ่อแก้วก็จะต้องเอ้ยหลวงพ่อพระคุณวิเชียรเนี่ย จะมีขอบนะครับมีขอบที่คม ชัดเป็นสันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรอย ปริ้นของเนื้อด้วยนะครับเนื้อก็แกร่งนะครับ แล้วท่านเจ้าคุณวิเชียรเนี่ยท่านก็ ผสมผงหลวงพ่อแก้ว ที่เป็นแท่งๆนะครับท่านได้รับมอบ จากเจ้าวาดองค์ก่อนๆนะครับ เนี่ยฮะเนื้อก็แกร่งแล้วนะครับมีครีบปิ้น ดูสีเขียวกันบ้างนะครับ สีเขียวก็เห็นไหมฮะเนื้อ ท่านเจ้าคุณวิเชียรเนี่ยท่านจะมี หลายสีนะครับพระท่านเนี่ยแล้วท่านก็จะมีปิดทองด้วยนะครับบางองค์ก็ปิดทองบางองค์ก็ไม่ปิดนะครับแล้วแต่ เนี่ยขอบของท่านเจ้าคุณวิเชียรก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อจะเริ่ม แห้งแกร่งแล้วนะครับมีขอบเนี่ยเริ่มเป็นสัน แล้วก็มีการหดตัว นะครับสวยงามมากนะครับองค์เล็กๆน่ารักนะครับเลี่ยมทองก็ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายห้อยดีนะครับ เนี่ยเป็นทรงของ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับหลังแบบ ของวัดเครือวัลย์ก็จะเป็น พิมพ์ มาตรฐานแบบนี้นะครับ เนื้อก็ มันแล้วนะครับเนื้อเนี่ยเนื้อจัดแล้ว นะครับให้ดูขออภัยครับ ให้ดูทุกองค์เลย นะครับ องค์นี้ องค์นี้นิดหนึ่งนะครับมีรอยนิดหนึ่งการกดพิมพ์ นะครับองค์นี้ก็จะมีรอยนิดหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็สวยคมชัดทุกองค์นะครับ องค์นี้พอดีพิมพ์นี้ผมมีเยอะก็เลยเปิดแบ่งปันบ้างนะครับ เนี่ยสีแดงนี่ก็สวยนะครับ สีออกจะเป็นคล้ำและธรรมชาติ พิมพ์นี้ก็จะเป็นขอบหนาแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นแบบแบบ อันนี้ก็สวยนะครับสีแดง สีเขียวนะครับ นะครับก็มีหลังแบบขอบก็อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับ พิมพ์ก็มาตรฐานนะครับของท่านเจ้าคุณวิเชียรก็จะเป็นพิมพ์ นี้นะครับสำหรับพิมพ์จิ๋วท่านจะชอบทำองค์เล็กๆด้วยนะครับสำหรับให้ สุภาพสตรีและเด็กเนี่ยได้คล้องคอคล้องคอนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดหกองค์นะครับท่านใดสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ วันนี้บุญสามวาก็มาแนะนำ พระชุดนี้ก่อนนะครับวันหน้าก็จะนำของดีราคาไม่สูงมาแนะนำเพื่อนๆต่อไปนะครับโปรดติดตามช่องบุญสามวาไว้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ